สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง AfterTheMatch นะครับ ประจำวันอังคารที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยหลังเกมนะครับที่เชลซีก็ เก็บ สาม คะแนนแรกในซีซั่น สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ได้นะครับ ในการบุกเอาชนะ ไบรตันไป สามต่อหนึ่ง นะครับ ก็ ถือว่า เป็นสกอร์ที่ พอดูรูปเกมเนี่ยก็ไม่ได้คิดขนาดนั้นว่าจะยิงเยอะนะ โดยส่วนตัวนะครับ คือไม่ได้คิดว่าแบบ โอ้โห มันจะมาได้ ลูกสอง ลูกสาม ที่แบบว่า โดยเอาพูดตามตรงนะครับ คือแบบรูปเกมอะไรของเราเนี่ยมันก็ ค่อนข้างที่จะเป็นรองนะ เป็นรองไบรตันอยู่พอสมควรนะครับ ทั้งเรื่องการครองบอลแล้วก็การเข้าทำอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ นักเตะของเราก็นักเตะใหม่ๆที่ลงสนามอย่างติโมแวร์เนอร์แล้วก็ไคฮาแวร์ตซ์อะไรพวกนี้ก็ โดยเฉพาะติโมแวร์เนอร์ผมพอดูนัดนี้แล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยกังวลกับเขาแล้วนะในเรื่องการปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกคือ เรื่องความกระหายที่จะทำประตูอะไรประมาณนี้นะครับก็มัน คือเขามุ่งมั่นมากนะครับจน จนท้ายเกมเนี่ยคือเห็น ทางโลกโซเชียลนะที่ Twitter เขาก็ได้ แชร์แชร์กันเป็นคลิปก็คือ ให้สัมภาษณ์กับทาง Sky Sport นะครับสำหรับติโมแวร์เนอร์ก็เอาน้ำแข็งประคบที่หัวเข่านิดนึงคงจะเป็นจังหวะที่ปะทะกับแมตต์ไรอันนะครับของโกของไบรตันนะครับจังหวะที่ทำให้เชลซีได้จุดโทษนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูแผนการเล่นของเชลซีนะครับ คือฮูสกอร์เขาใส่มา สี่ สอง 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 เลยนะแต่ตามจริงผมมองว่าคงยืนประมาณ สี่ สอง สาม หนึ่ง หรืออาจจะเป็นบางทีก็ สี่ สี่ สอง นะมันแล้วแต่นะเพราะว่า ในแผนเกมรุกอะ เมสันเมาส์ติโมแวร์เนอร์ล็อบตัชชีแล้วก็คายฮาวายคือจะยืนคล้ายๆระนาบเดียวกันบางทีก็แบบคือยืนทำตัวเป็นตัวรุกไปเลยแล้วก็ให้จอร์จินโญ่กองเต้เนี่ยก็อ่าให้ยืนอยู่ด้านหน้ากองหลังไปนะครับก็คือแบบอ่ากองเต้ จะมีจังหวะที่จะสอดขึ้นมาบ้างส่วนจอร์จินโญ่เนี่ยคือเขาจะประจำการไว้อยู่วันนี้ก็ถือว่า โอเคนะสำหรับจอร์จินโญ่ผมก็มันไม่เหมือนฤดูกาลที่แล้วที่ผมจะวิพากษ์วิจารณ์ถึงแม้ ใจอยากจะให้ขายก็จริงแต่ พอดูเกมนี้ก็แล้วแต่นะว่าจะปล่อยหรือไม่ปล่อยไม่ปล่อยก็ก็ได้ไม่ไม่ปล่อยออกจากทีมก็ได้ปล่อยก็ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับจอร์จินโญ่ คือเกมแบบเนี้ยมัน คือเขาดีอย่างหนึ่งก็ตรงที่ในสำหรับเกมนี้นะครับคืออย่าอย่าเพิ่งไปมองว่าเขา จะเล่นแบบนี้ตลอดไปนะอย่าอย่าเพิ่งคิดขนาดนั้นนะครับคือ เกมนี้นะเกมนี้โดยเฉพาะเกมเนี้ย คือเขาทำลักษณะว่าเขาทำให้ ความอันตรายตอนที่เชลซีโดนบีบโดนเพรสซิ่งเข้ามาเนี่ย มันทำให้แบบว่า ทำให้แบบ ไม่กดดันจนเกินไปคือนิ่งแล้วแบบหาทางปล่อยบอลออกจากเท้าเขาเนี่ยเวลาปล่อยบอลเนี่ยคือมันทำให้เชลซีไม่อันตรายแบบ ทำให้เชลซีเล่นง่ายขึ้นอะไรแบบนี้แล้วก็มันก็ค่อนข้างไปเสียจากแดนหน้าอะไรซะมากกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคือผมแปลกใจไบรตันเล่นหลังสามนะครับคือ ดูสิบเอ็ดตัวจริงพอขึ้นมานะก่อนเริ่มเกมโอ้โหเล่นหลังสามเลยนะ ยัดกลางมาคือเขาประมาณว่าแบบเขาจะเอาทางมอเปกับทอสซาเนี่ยคือไล่ซูมากกับคริสเตนเซ่นเลยนะเขาคือสังเกตเห็นเลยเวลาเกม ของไบรตันเนี่ยเล่นบีบสูงแล้ววันนี้เจ้าหนูตาเล็กแรมแรมตี้นะครับคือเล่นดีมากนะครับคือ วันนี้กล้าดวลจริงๆแต่ มันเป็นการที่พอเวลาเจอด่านที่สามอย่างกองเต้นะคือผ่านตรงริมเส้นทางซ้ายนะครับทั้งมาโกลองโซ่และเมสันเมาส์นะครับคือผ่านคือกล้าเลี้ยงกล้าอะไรทั้งสองคนอยู่แล้วแต่ว่าพอเจอกองเต้ก็ไม่ไม่ผ่านหรืออะไรบางทีก็เจอจอร์จินโญ่หรือบางทีก็ไม่ผ่านด่านซูมาอะไรประมาณนี้นะครับ คือแบบเล่น กล้ามากนะครับคือเหมือนโชว์ฟอร์มกับ ปกตินะแบบ เจอทีมเก่าอะไรมานี่ก็ โชว์ศักยภาพให้เห็นนะครับให้แฟนแลมพาร์ดได้เห็นอะไรประมาณนี้นะว่า เขาก็มีดีนะครับสำหรับ ทาเล็กแลมตี้นะครับ คือเกมไบรตันมันมาเสีย ลูกแรกนะครับที่ อ่า รู้สึกจะเป็น อัลซาร์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะสองไม่แน่ใจนะครับคือคนไหนกันไม่แน่นะที่ส่งพลาดนะครับ คือถ้าจำผิดขออภัยด้วยที่ส่งพลาดแล้วไปเข้าทางจอร์จินโญ่จอร์จินโญ่ไม่จับบอลนะครับคือ เบิ้ลจังหวะแรกให้ติโมแวร์เนอร์ไปเลยแล้วก็ ต้องชื่นชมอย่างหนึ่งผมว่าถ้าเป็นกองหน้าทั่วไปอย่างแทมมี่นะสมมุตินะครับสมมุติ ก็คงจะยิงหรืออาจจะไม่ลากแบบนี้นะครับ สัญชาตญาณกองหน้าจริงๆนะครับสำหรับติโมแวร์เนอร์ผมเลยไม่ห่วงแล้วนะครับหลังจากเนี้ย ว่าเขาจะเล่นกับพรีเมียร์ลีก ได้หรือไม่ ผมตอบได้เต็มปากว่าได้แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเขา รอแค่สกอร์แรกอย่างเดียวมาผมเสียดายลูกนั้นนะครับที่เชลซี counter attack ลูกนั้นนะที่ตัดบอลได้แล้ว อ่าติโมแวร์เนอร์เบิ้ลคืนให้ล็อบตัชชีแล้วเขาวิ่งสวนขึ้นไปเลยนะครับติโมแวร์เนอร์วิ่งขึ้นไปเลยนะครับ เปิดจังหวะแล้วตอนนั้นเหลือลุยส์ดังคนเดียวนะครับ แต่ลอฟตัชชีจะพยายามส่งลอดขาแต่ไม่ผ่านนะครับคือถ้าส่งลูกนั้นได้แล้วติโมแวร์ลากไปผมเชื่อจบสกอร์ได้แน่นอนนะครับเบิกสกอร์แรกในเกมแรกได้เลยแต่แม่มันเสียดายนะครับ แต่ก็โอเคครับช่างมันนะครับมันผ่านไปแล้วนะครับ แล้วเชลซีก็ มา โดนลูกตีเสมอนะครับในครึ่งหลังนะครับ จากทอสซานนะครับยิงเข้าไป ตอนนี้หลายๆคนก็ถกเถียงกันในโลกโซเชียลแล้วก็แฟนๆเชลซีเขาก็ถกเถียงกันว่าลูกนี้เกป้าสมควรรับหรือเปล่า ผมเอาตรงแล้วกันนะครับว่า ได้หมดนะครับความคิดเห็นไหนถูกหมดเลยนะครับ สมควรรับได้โอเค รับไม่ได้ก็อาจจะยากนิดนึงบอลตกพื้นก็ไม่ก็ไม่ผิดนะครับ แต่โดยรวมวันนี้เกป้าก็มีนิดนึงนะครับที่เหมือนเขามั่นใจขึ้นแต่ว่าพอเสียลูกนี้ไปไม่รู้มัน ทำให้ความมั่นใจตรงนั้นมัน drop ลงไปหรือเปล่าไม่ทราบนะนะครับที่เสียลูกนั้นแต่ว่าเชลซีมาเอาคืนอย่างรวดเร็วนะครับก็โอ้โหรีซเจมส์ตะบันได้มันมันเท้ามากๆนะครับยอมรับตรงนั้นเลยนะครับสำหรับ รีซเจมส์นะ ยิงนาทีหกสิบหกก็คือเชลซีโดนนำเออโดนตามตีเสมอสิบ อ่านาทีห้าสิบสี่นะแล้วก็ สองนาทีให้หลังเท่านั้นเองครับ ยิงได้เลยนะครับเป็นการที่บุกขึ้นมาพอผมดูปุ๊บเออ จะจะบุกคือเอาง่ายๆตั้งแต่เชลซีขึ้นนำนะครับในนาทีที่ยี่สิบสามนะจากจุดโทษของจอร์จินโญ่นะครับ มันแบบคือเชลซีเกมเพลาลงไปเลยอ่ะคือแบบ drop จริงๆแล้วแบบไบรตัน บุกเต็มที่เลยนะครับแล้วแบบพยายามจะเอาตีเสมอให้มันเร็วที่สุดแต่ครึ่งแรกนะแต่ว่า คือมันเป็นจังหวะสุดท้ายนะครับที่แบบ เขาทำไม่ได้อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ เชลซีก็เล่นแบบ ส่งบอลกันพลาดด้วยแล้ว มันยังมีที่กองเต้กับจอร์จินโญ่ช่วยกันนะครับในช่วงครึ่งแรกอ่ะที่ทำให้เชลซีไม่เสียประตูนะครับแล้วก็ การช่วยกันคือวันนี้อลองโซ่ก็แล้วแต่คนจะพูดแล้วว่าเขาเล่นเป็นยังไงก็ หลุดตลอดนะครับ อ่าประมาณว่าถ้าช่องผ่านของถนนแล้วกันนะครับถนนมันจะมี ตรงแยกแล้วมันจะมีช่องซ้ายผ่านตลอดนะที่เป็นสามแยกนะครับ ซ้ายผ่านตลอดเลยนะครับประมาณนั้นเลยครับสำหรับมาร์กอส อลองโซ่ ดีแค่ตรงเกมลุกที่ทำให้เชลซีได้ลูกที่สองเท่านั้นเองที่ พอเชลซี โดนไปนะครับทอสซาร์ดยิงเข้าไปอ่ะไล่มันคือตีเสมอได้หนึ่งหนึ่ง เกมหลังจากนั้นเชลซีเออพอจะทำเกมลุกเออพอผมดูปุ๊บเออคุณจะทำเกมลุกคุณก็ทำได้นี่หว่า นะครับเออนะ ก็ประมาณนี้สำหรับเชลซีก็นำสองหนึ่ง หลังจากนั้นก็ อ่าให้หลังนะประมาณสิบนาที ได้ประตูจากซูม่านะคือยิงไปแล้วคงโดน ทางเว็บสเตอร์มั้งนะครับคือสกัด คือบอลมันไปโดนตรงนั้นพอดีแล้วเขาไปแหย่เท้าแล้วบอลมันก็เปลี่ยนทางเข้าไปทำให้แมตต์ไลอัน หลงไปแล้วนะครับก็ล้มตัวไม่ทันมันก็ ขึ้นนำเป็น สามหนึ่ง ไป เอาเป็นว่าเดี๋ยว พอพูดถึงประตูประตูทั้งหลายฟอร์มโดยรวมคือเชลซีมาโดยรวมเนี่ยมาดีตอนที่เปลี่ยนตัวนะครับที่เอาลอสบาร์คลีย์ลงมาเนี่ยเกมนิ่งขึ้นนะครับลอฟตัสชิกวันเนี่ย สอบตกไปเลยนะครับเพราะว่าเสียบอลเยอะแต่ก็ไม่อยากจะวิจารณ์เข้ามาคือแบบเขา เพิ่งหายเจ็บกลับมาเหมือนแลมพาร์ดจะส่งให้เขาลงเขาแบบไปเรียกความมั่นใจอะไรประมาณนี้แต่ว่าทำไม่ดีนะครับคือคิดช้าทำช้าด้วยวันนี้คือที่ลอสบาร์คลีย์แตกต่างที่ทำให้ทีมทำให้เกมมันดีขึ้นก็คือลอสบาร์คลีย์เนี่ย คิดเร็วทำเร็วนะครับก็เลย มันทำให้เกมเชลซีมันไหลลื่นส่วนคายฮาแวร์ตซ์เนี่ย มันก็ปกตินะครับก็ตอนนี้ ทีมอื่นๆเขาล้อเลียนไปแล้วมีอยู่ลูกนึงที่คายฮาแวร์ตซ์เปิดแล้วเหมือนจะตั้งใจจะให้ซูมาหรือเปิด ไปทางฝั่งซ้ายก็ไม่รู้แต่บอลมันเสียไป อันนี้คือเข้าใจแต่เขามาแก้ตัวลูกที่ทำให้แฟนเชลซีโอ้โหถึงก็ปรบมือได้เลยครับคือลูกที่เขาเสียบอลแล้วก็ตามมา อ่า แหย่ไว้ได้นะครับ คือแบบการมาแก้ตัวแล้วสกัดแล้วก็ให้ลีเจมเปิดขึ้นหน้าไปได้ลูกนั้นอ่ะคือเขาวิ่งมาเต็มที่เขาจริงๆครับคือแบบ มันโชว์ถึงความมุ่งมั่นเขานะครับคือแบบเขาต้องการที่จะโชว์ ความประทับใจกับผู้จัดการทีมนะก็ต้องเข้าใจนะคือเปลี่ยนวัฒนธรรมเปลี่ยนประเทศเปลี่ยนลีกด้วยมันก็ต้องใช้เวลานะครับคือในบรรดานักเตะที่เซ็นเข้ามาเนี่ยผมว่าไคฮาแวร์ตอาจจะใช้เวลานิดนึงกับมากกว่าเพื่อนนะครับอย่างเตโกซิวาเบนชีเวลฮาคิมซีเอสไม่น่าจะ ปรับตัวอะไรมากแต่ว่าไคฮาแวร์ตก็คือเขาต้องจับจังหวะบอลอังกฤษให้มันเร็วนะครับก็อาจจะต้องใช้เวลานานกว่าเพื่อนนิดหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเรื่องเข้าใจได้แต่ถ้าเขาปรับตัวได้ทำอะไรได้ดีเนี่ย ติดปีกยาวเลยนะครับสำหรับไคฮาแวร์ตผมเชื่อนะเพราะว่า ความสามารถเขามีเขาเก่งอยู่แล้วนะแต่ว่ารอการปรับตัวรอเข้าจังหวะกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่มันเร็วนะครับแล้วก็ เรื่องกายภาพด้วยนะไปฟิตร่างกายให้มันหนาขึ้นกว่านี้นะจะได้การครองบอลคือเขาสูงอย่างเดียวมันก็ อาจจะทำให้เวลาโดนกองหลังตันอะไรอาจจะแบบอาจจะเสียหลักอะไรได้แบบนี้นะตัวสูงอย่างเดียวมันก็อาจจะดีแค่ลูกโหม่งแต่ว่าเรื่องกายภาพเรื่อง เอ่อความสมดุลของร่างกายก็ต้องไปปรับกันอีกทีนะสำหรับไคฮาแวร์ตแต่ทางติโมแวร์เนอร์ผมไม่ห่วงเขาแล้วนะครับสำหรับอย่างนี้นะครับ ภาพโดยโดยเกมโดยรวมมันก็ เกมวันนี้มันผมก็ถึงบอกในเกมในช่วง เกมที่จะเกิดขึ้นในช่วง before the match นะครับคือแบบเชลซีมันจะเหมือนกับคล้ายๆเกมวันนี้เหมือนเหมือน warm up จริงๆเหมือนแบบเหมือน pre-season อีกเกมหนึ่งอะประมาณนั้นเลยคือแบบนักเตะมันยังไม่เต็มที่จริงๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอีกปัจจัยหนึ่งก็คือนักเตะเรายังมาไม่ครบนะครับนี่แค่แค่สองคนเองนะครับที่ลงสนามวันนี้นะที่เป็นนักเตะใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะครับ เพราะว่าซีเอสเบนชิเวลเตียโกซิวายังไม่มานะครับ และก็คริสเตียนพูลิซิชด้วยนะครับถึงแม้จะไม่ใช่นักเตะแต่ว่าเป็นตัวทำเกมนะครับเป็นตัวเลี้ยงตะลุยอะไรแบบนี้ แฟนเชลซีเชื่อไหมครับเกมกับลิเวอร์พูลในสัปดาห์หน้าเนี่ยสนุกแน่นะครับ คือมันจะเป็นการซ้อมเต็มรูปแบบจริงๆแล้วนะครับถ้านักเตะกลับมาทั้งหมดนะครับต้องรอฟังข่าวดีนะครับ ว่านักเตะจะกลับมาครบถ้วนสมบูรณ์ทุกคนหรือเปล่านะครับก็เห็นมีรายงานเหมือนกันนะว่าทางเตียโกซิวาเนี่ยก็ ลงซ้อมแล้วคงได้เล่นกับนักเตะชุด ยู ยี่สิบเอ็ด หรืออะไรประมาณนี้คือชุดสำรองของเชลซีนะครับได้ลงเล่นอะไรประมาณนี้ครับได้ยินมาประมาณนั้นนะครับ ก็ไปดูสถิติหลังเกมนิดนึงนะครับ ที่แปลกใจผมไปนิดนึงนะก็คือเนี่ยครับ โอกาสยิงห้า แฟนเชลซีจำได้ไหมครับฤดูกาลที่แล้ว โอกาสมันไม่ใช่แบบนี้นะครับยิงสิบมันต้องโอกาสเข้ากรอบแค่สองนะแต่คราวนี้คือ โอกาสสิบครั้งเข้ากรอบห้าเลยนะครับสิ่งที่พัฒนาขึ้นตรงนี้ครับ และการครองบอลก็ เป็นเป็นเป็นฤดูกาลที่แลมพาร์ด ทีมแลมพาร์ดเนี่ยครองบอลน้อยกว่าทีมคู่แข่ง นี่คือสิ่งที่สังเกตนะครับ แล้วการส่งบอลดูครับเนี่ยน้อยกว่าไบรตันคือไบรตันเนี่ยมันเยอะตอนที่ช่วงอ่าช่วงที่โดนเชลซีนำไปกับช่วงต้นครึ่งหลังนะครับ แต่หลังจากที่เชลซีเปลี่ยนรอสบาร์กลีย์มาเกมดูดีกว่านะครับ แบบไล่แบบครองบอลไล่มาได้อะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่ เริ่มเห็นแล้วนะครับอันนี้นัดแรกก่อนนะ ผมให้ดูเชลซีไปสักประมาณ เจ็ดแปด นัดไปก่อนนะครับเพราะว่าเกมซีซั่นนี้มันจะบีบกันเยอะมันจะแข่งถี่ยิบเราจะได้เห็นความพัฒนาเชลซีที่มันเร็วขึ้นนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับช่วง AfterTheMatch เดี๋ยว เราจะมาเจอกันอีกทีช่วง before the match เกมกับ ลิเวอร์พูล นะครับรอบชิงชนะเลิศที่เราจะเตะกับ ลิเวอร์พูล วันอาทิตย์นะครับ สี่ทุ่มครึ่ง ก็หลังจากนี้มีเวลาพักอีกก็ หนึ่งสัปดาห์นะครับ ห้าหก วันนะครับ ผมว่าแลมพาร์ดก็ต้องไปปรับไปแล้วก็หน้าสัปดาห์นี้ครับผมเชื่อน่าจะเปิดตัวนะครับเอดัวเมนดี้นะ ผู้รักษาประตูคนใหม่นะผมว่าน่าจะเปิดตัวสัปดาห์นี้นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้มา แข่งกับเกป้าสักทีนะครับมันจะได้กระตุ้นฟอร์มของเขาแล้วก็คือฟอร์มโดยรวมเขาก็ไม่ได้แย่นะครับวันนี้แต่ว่า ความคิดมันจะเป็นสองฝ่ายแน่ๆครับไอ้ลูกนั้นที่โดนทอสซาร์ดยิงเข้าไปนะครับ ส่วนตัวผมกลางๆแล้วกันนะครับฟอร์มอาจจะไม่ใช่ว่าดีไม่ใช่ว่าแย่นะครับ แต่จอร์จินโญ่เนี่ยดีกว่าที่คาดนะครับแต่อย่าเพิ่งดูแค่แค่นัดนี้นัดเดียวนะครับต้องดูไปยาวๆแล้วก็มาเตโอโควาซิก็จะกลับมานะครับ ตัวเลือกมันจะเยอะขึ้นรูปแบบการเล่นจะเยอะขึ้นเชลซีจะหลากหลายขึ้นจากนี้นะครับแลมพาร์ดคงจะ ใช้แผนอย่างนี้ไปก่อนนะเพราะค่อยมาเล่น สี่ สาม สาม หรือสามหลังสามอีกทีนะครับสำหรับแฟรงค์แลมพาร์ดผมเชื่อ นะครับหลังจากนี้เชลซีมันจะมีหลายแผนมันจะ extreme มากๆแล้วมันจะ excited interested เลยนะครับแบบมันจะน่าสนใจมากๆตื่นเต้นมากๆสำหรับแฟนเชลซีในซีซั่นนี้นะครับ ว่าทิศทางของทีมจะเป็นยังไงนะครับก็ ฝากดูติดตาม ติดตามติดตามฟอร์มของเชลซีไปเรื่อยจนจบซีซั่นนะให้กำลังใจกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ ช่วง AfterTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนฝากกด subscribe ช่อง HeartOfBlue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับก็สำหรับวันนี้ช่วง AfterTheMatch ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน ช่วง Before the Match นะครับสวัสดีครับ